ตอนนี้เดินเกมแบบนี้นะฮะ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปและมีเสียงข้างมากที่สุดจะกลับกลายเป็นภูมิใจไทยและคนจะมี มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือคุณอนุทินชาญวีรกุล สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เป็นเรื่องของ ประเด็นทางการเมืองเกี่ยวข้องกับสี่กุมารเกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะที่ปรากฏว่าคราวนี้สนธิรัตน์ นะฮะแล้วก็กลุ่มสี่กุมารนะอุตมะ นะฮะสมคิดก็จะมารวมกับพรรคพลังประชารัฐจะมาดูแลเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ อย่างเป็นทางการพลเอกประวิตรก็บอกว่าพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ปฏิวัติปีห้าเจ็ดก็ผมก็เลยได้เป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เราก็อยู่กับการทหารมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ กิจการในด้านการเมืองนั้นผมก็ไม่ค่อยทราบนะครับจนกระทั่งเราก็ได้ร่วมไปทำงานกับนักการเมืองมาตลอดระยะเวลา ห้าปีแปดปีเนี่ยนะครับแล้วก็
าน กับคุณทักษิณระหวังว่าท่านจะมีโอกาสเข้ามาฟังข้อเรียกร้องของประชาชน ก่อนอื่น ก่อนที่ผมจะท่านทักษิณชินวัตรครับ ยายของผม ตอนในอายุ เจ็ดสิบ ปีก่อนที่ท่านจะเสียไปท่านอยากให้คุณทักษิณรับรู้ว่ามันมาจากคน ที่หวังดีกับท่านมาจากคนที่มาจากมีความกล้าหาญทางจริยธรรม
คำพูดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืนยันและย้ำว่าสามปอไม่ได้มีการแตกกัน นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะว่ามีว่าไม่มีการแตกกัน คราวนี้มีการเสริมทัพ นะครับเอาอุตมะเอาสนธิรัตน์นะเอาสมคิดนะทีมงานสมคิดทั้งหมดกลับมาพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่ง สมศักดิ์ เทพสุทินก็ปฏิเสธว่าเกิดความขัดแย้งกับทางสนธิรัตน์กับอุตมะนะก็ยืนยันว่ามีความสัมพันธ์ที่ดี ธรรมนัสพรหมเผ่าก็ปรากฏว่า กลับมาพลังประชารัฐเรียบร้อยพลเอกประวิตรก็ประกาศพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีถ้ามีคนเลือกแต่ประเด็นที่น่าสนใจพลังประชารัฐจะเดินเกมอย่างไร เกมของพลังประชารัฐตอนนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการเริ่มประกาศเขตการเลือกตั้ง ตอนนี้ก็ต้องกำลังมีการจัด คนลงตามเขตเลือกตั้งต่างๆนะครับกลยุทธ์ของพลังประชารัฐตอนนี้นะพยายามใช้พลังดูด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 คนเข้ามา ดูดคนเก่าๆเข้ามาคนที่แข็งแกร่งเข้ามามาร่วมกับทางฝั่งของพลังประชารัฐ นะครับพวกที่เคยอยู่และเคยมีตำแหน่งกับพลเอกประวิตรก็อวยพลเอกประวิตรไส้แตกเลยไม่ใช่อวยธรรมดาอวยไส้แตก นะฮะ แล้วก็ยกย่องให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ นะครับและมั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งและพลเอกประวิตรก็ยืนยันปฏิเสธนะ บอกว่าไม่ได้เกิดความขัดแย้งของกับสามปอถามว่าเกิดความขัดแย้งกันจริงไหมผมเรียนอีกครั้งสามปอไม่ได้เกิดความขัดแย้งกัน เป็นกลยุทธ์แยกกันอยู่รวมกันตี นะครับในการเข้าสู่เป้าหมายแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วนะครับผมเรียนทั้ง พลังประชารัฐ เรียนทั้ง รวมไทย นะครับเรียนทั้งประชาธิปัตย์ นะตอนนี้เดินเกมแบบนี้นะฮะ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปและมีเสียงข้างมากที่สุดจะกลับกลายเป็นภูมิใจไทยและคนจะมี มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือคุณอนุทินชาญวีรกุล นะครับโอกาส พรรคของอนุทินจะมีเสียงข้างมากสูงกว่าซึ่งเกมที่เกิดขึ้นไอ้บัตรเลือกตั้งสองใบสูตรหนึ่งร้อยผลที่ออกมาที่เขาวางเป้าก็คือมันจะเกิดพรรคขนาดกลาง เสียงจะไม่ขาดเท่าไหร่ และหวังว่า จะให้สวเป็นตัวชี้ขาด ในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าพรรคต่างๆไม่สามารถที่จะ รวมกันได้ เกินสามร้อยกว่าเสียง นะครับนั่นหมายความว่า ถ้ากลยุทธ์ที่พลเอกประวิตรเดินอยู่ตอนนี้ โอกาสจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ย ยาก อาเรียนตรงๆด้วยความปรารถนาดีเลยยาก นะครับถึงแม้ว่าจะดึงคนเก่งๆเข้ามาหลายคนนะ นะฮะสามสี่กุมารเนี่ยเคยสร้างปัญหาก็ต้องเอาออกไปในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อที่จะให้รัฐบาลไปต่อได้เอาละออกไปคราวนี้พลเอกประวิตรเอากลับมาถูกไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองถูกละ เอากลับมาถูก นะครับทำให้ขั้วที่สามเนี่ยที่โอกาสจะเกิดมันก็ยังไม่ถึงเวลามันจะถอยออกไป นะครับมันจะไม่ใช่ในช่วงที่มีการเลือกตั้งในช่วงระหว่างนี้ แต่เมื่อไรก็ตามพลเอกประวิตร พลเอกประยุทธ์ พลาด โอกาสจะเกิดขั้วที่สามนั้น สูง นะครับอย่างไรก็ตามเกมตอนนี้ถ้าเดินกันไปตอนนี้กลยุทธ์ของพลเอกประยุทธ์กลยุทธ์กลยุทธ์ของพลเอกประวิตรเดินอยู่ตอนนี้ โอกาสจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งยากมาก ริบหรี่ ยาก แล้วจะทำยังไงอ่ะบางคนก็มาบ่นกับผมโอ้โหทำไมเขาช้าอืดเหลือเกิน ต้องมุ่งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยต้องให้ธรรมนัส ต้องให้ชัดเตาปูน นะฮะเป็นคนดำเนินการเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นซึ่งเวลาน้อยลงน้อยลงน้อยลง พลเอกประยุทธ์ก็ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไปมัวสนุกกับการเลือกตั้ง สนุกกับการเอาคนมาลงสมัครในพรรคของตนเอง แต่ไม่ทำในฐานโครงสร้างหลัก การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้น และต้องให้มีการเตรียมความพร้อมจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง ซึ่งตอนนี้ถึงเวลาหรือยังยังไม่ถึงเวลา จะเลือกตั้งจริงๆเมื่อไหร่ เจ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบหก ถ้า พลเอกประยุทธ์อยู่ครบวาระถ้าเกิดมีการยุบสภาเสียก่อน คนที่จะเสียเปรียบมากที่สุดกลับกลายเป็นพลเอกประยุทธ์และพรรคพลังประชารัฐรวมทั้งรัฐบาลนั่นเอง นั่นหมายความว่า ถ้ายุบสภาก่อนจะต้องมีเหตุผลที่สำคัญ คือจำนวนคนเข้าพรรคมากกว่าจำนวนคนออกพรรค เพราะ การยุบสภาก่อนต้องการให้สสไปสังกัดพรรคการเมืองได้ ภายในเก้าสิบวันซึ่งระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ถ้ามีการยุบสภาก่อน ต้องสังกัดพรรคการเมืองภายในสามสิบวัน นั่นหมายความว่า เป็นปัญหาของ สภาผู้แทนราษฎร แต่ไม่ได้เป็นปัญหาของฝ่ายบริหาร ถ้าเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองลึกซึ้ง และเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่เขียนเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองไว้ จะต้องเดินไปให้จนครบวาระ และพลเอกประยุทธ์จะเป็นคนที่ระบุในประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรีจนครบวาระในอันดับต้นๆของประเทศไทย และค่อนข้างจะมีอายุราชการที่ยาวนาน นี่คือสำคัญเลย นี่คือเจตนารมณ์เชิงกลยุทธ์ทางการเมือง การที่สี่กุมารกลับมานะจะทำให้ภาพลักษณ์พลังประชารัฐดีขึ้นไหมดีขึ้น แต่ว่าจะทำให้ถึงขั้นชนะเลยไหมไม่เป็นพรรคอันดับหนึ่งเหมือนเดิมไหมไม่นี่ต้องยอมรับความจริง แล้วจะทำยังไงผมเรียนย้ำฮะ ใช้หลักนักเลงนำการทหาร เอาธรรมนัสลุย นะครับเอาชัดเตาปูนลุย นะฮะแล้วก็เอาตอนนี้มีตัวละครใหม่อ่ะมีแลมโบ้มาแลมโบ้ลุย นะมีใคร ผู้พันหิมาลัยอ่ะผู้พันหิมาลัยลุย แต่ ต้องละลายพฤติกรรมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นะฮะไม่เข้าใจคิดว่าโอ้ยเรียกประชุมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นมาอ้าวคุยคุยคุยนายกไปเปิดงานแล้วแล้วเสร็จพลเอกประวิตรไปเปิดงานไปเปิดงานแล้วไม่ใช่คนละเรื่อง ต้องละลายพฤติกรรมดนตรีกวีศิลปะกีฬานักร้องนักแสดงดารา เอาประเด็นเหล่านี้เข้ามาเป็นประเด็นในการต่อสู้ นะครับใช้งบประมาณของรัฐในการทำกิจกรรมครั้งนี้ นะครับอันเป็นการปูพื้นฐานพีระมิดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง จากนั้น ต้องเปิดกลยุทธ์ คุณธรรมนำการทหารในสเต็ปต่อไป ต้องทำอันแรกนี้ให้ได้ก่อนถ้าทำอันแรกไม่ได้เดินอันสองไม่ได้ episode สองไปไม่ได้เวอร์ชันสามไปต่อไม่ได้ภาคสองภาคสามไปต่อยาก ไอ้ภาคหนึ่งต้องรีบทำ ถ้าไม่รีบทำก็จะไม่มีภาคสองและภาคสาม และผมยืนยันฟันธงเลย นะถ้าเดินเกมแบบนี้ต่อไปนะ ยากจะได้กลับมา กลับมา ถึงแม้ว่า จะมีเสียงข้างมากรวมรวมมารวมๆกันแล้วเนี่ย ก็ขาดเสถียรภาพ ส่วนประชาธิปัตย์นี่ไม่ต้องถาม นะฮะเกมในกระดานเนี่ยที่เล่นกันอยู่เนี่ยมีพรรคการเมืองแค่สามพรรคการเมืองฝ่ายขวาเนี่ย มีประกอบไปด้วย พลังประชารัฐ ภูมิใจไทย และรวมไทยมีสามพรรคแค่นี้ ประชาธิปัตย์นี่หมากนอกเกมเลย การเดินเกมของประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็เรียนตรงๆด้วยความปรารถนาดีนะ เดินแบบนี้แพ้ โอกาสต่ำสิบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่คุณจุรินทร์จะลาออก หลังวันที่เจ็ดพฤษภาคมหลังการเลือกตั้งแล้วเสร็จไม่เกินสามสิบวัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ทีมงานไปหมด เลขาธิการพรรคคนดีๆเนี่ยไปหมด รับรองต้องลาออกเพราะสัญญาไว้ ว่าถ้าต่ำห้าสิบเนี่ย ก็จะลาออกก่อนหน้านั้นบอกจะเอาหนึ่งร้อยห้าสิบจำได้ไหมฮะพรรคประชาธิปัตย์ตอนหลังบอกเหลือร้อยตอนหลังเหลือห้าสิบ คอยดูเดินเกมแบบนี้ยังใช้สูตรเดิมๆไม่มีกลยุทธ์ที่แหลมคมไม่มีความลึกซึ้งทางการเมืองเนี่ย ผมว่าต่ำสิบซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เคยเกิดขึ้นมาก่อนตลอดเก้าสิบเก้าปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ไม่เคยเกิด นะครับนั่นหมายความว่าเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาเดินอยู่สามพรรคประชาธิปัตย์หมากนอกเกมสู้คนเดียว เหนื่อยเอง ไม่มีใคร สนับสนุนหนุนหลังเอาพูดง่ายๆมีแต่ฐานการเมืองเดิมๆที่มีอยู่ ผมเรียนด้วยความปรารถนาดีได้เรียนด้วยความเป็นห่วงนะ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า นะครับแต่ นะฮะ พรรคของพลเอกประยุทธ์เนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะกำลังเดินเกมตอนนี้สุดท้ายปลายทางเนี่ยเตรียมเกมสำรองจะให้คุณอนุทินชาญวีรกุลมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ สุดท้ายเนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์แพ้เนี่ย พลเอกประวิตรแพ้เนี่ย โอกาสที่ทั้งสองคนจะวางมือทางการเมืองในเกมต่อไปหลังจากวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนทางการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น